สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนาดิว Hobby นะครับ ก็วันนี้มีอุปกรณ์ชิ้นใหม่นะครับ เพิ่งสั่งเข้ามาเมื่อวาน จากเว็บออนไลน์นะครับ ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ เพียวซายเวฟนะครับ ยี่ห้อ Suer ตัวนี้นะครับ ก็โมเดลก็ตามนี้เลยนะครับ โมเดล PL 1.5 KA นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ใช้ ในระบบ 12 โวลต์นะครับ ก็มาดูสเปคเขาหน่อยนะครับ DC input ที่ 12 โวลต์นะฮะ แล้วก็ AC input 230 VAC นะครับที่ 50 Hz AC out อยู่ที่ 230 นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ก็จะมีสีเหลือง แป๊ดกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นช่อง output นะครับ เป็น AC output 2 ช่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น AC input แล้วก็ตัวนี้เป็น ช่องต่อแบตนะครับ นี่นาดิวได้ต่อไปแล้วนะครับ ทดสอบต่อกับ แบตเตอรี่นะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟต อันนี้ตัวนี้ขนาด 10 แอมป์นะครับ ก็ต่อทดลองดูก่อนนะฮะ ครับ ก็จะมาลองเปิดรันระบบกันดูนะครับ ก็เปิด เครื่องเลยนะครับ นี่ on off นะครับสำหรับตัวนี้เขาก็จะมีอยู่ 3 ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ ก็ฟังก์ชันแรกก็จะเป็นฟังก์ชันคล้ายๆกับUPS นะครับ ซึ่งต่อร่วมกับไฟบ้านก็คือว่า ต่อปลั๊ก AC เข้าตรงนี้นะครับ โหมดแรกเขาก็จะเป็นโหมด UPS นะครับ ก็ จะบายพาสจากไฟบ้านไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ ไปยัง output ต่อไปใช้งานเลย แล้วก็ แรงดันอีกส่วนหนึ่งเขาก็จะชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็โหมดที่2เนี่ยก็คือโหมด auto นะครับ โหมด auto นี่ก็คือว่า เมื่อเราไม่ใช้โหลดนะครับ เครื่องเขาก็จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เมื่อใดก็ตามที่เรา เปิดใช้งานโหลดนะครับ เครื่องเขาก็จะติดขึ้นมานะฮะ แล้วก็โหมดที่ 3 ก็คือโหมดแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งนาดิวใช้ อยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือว่าเขาก็จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับไฟบ้านเลยนะครับ ก็จะใช้โหมดนี้นะครับ แล้วก็ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็จะแยกชาร์จต่างหากนะครับ โดยใช้ ระบบ charger ของเรานะครับ เดี๋ยวลองมาดูกระแสขณะ standby กันบ้างนะครับ ว่าเขาตัวเครื่องเขา กินไฟเท่าไหร่นะครับ ขณะที่ standby นะครับ เดี๋ยว set zero นะ โอเค นี่นะครับ นี่ก็เป็นกระแสขณะ standby นะครับ เขาก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 0.8 กว่าๆนะครับ ตีเป็น 0.9 ประมาณนี้นะครับ ส่วนฟังก์ชันการทำงานนะครับ ก็ กดดูได้นะครับ ตอนนี้ output อยู่ในโหมดที่ 3 นะครับ output อยู่ที่ 221 โวลต์นะครับ เป็นการใช้ไฟจากแบตเตอรี่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็กดดูได้นะครับ โหลดตอนนี้ 0% ก็คือว่า เรายังไม่ได้มีการต่อโหลดนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น 50 เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 100% นะครับ ก็ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ เพิ่งชาร์จเสร็จ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองทดสอบกับ การต่อโหลดดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โดยที่ ดิวได้ต่อไปแล้วนะครับ นี่ ก็ ต่อช่องAC out นะครับ แล้วก็เข้าปลั๊กตัวนี้นะครับ แล้วก็ จะต่อ ทดลองต่อใช้งานกับ พัดลมนะครับ พัดลม นี่ เป็นพัดลมอุตสาหกรรมนะครับ มาดูสเปคพัดลมก่อน ก็ สเปคพัดลมก็ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะครับ กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 114 วัตต์นะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาทดลอง เปิดกันเลยนะครับ เริ่มจากเบอร์ 1 นะครับ โอเค ไม่มีเสียงคลางนะครับ แสดงว่าตัวนี้เป็น เพียวซายเวฟแท้นะครับ ตามที่ ผู้จัดจำหน่ายได้แจ้งไว้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นแบบหม้อแปลงเทอรอยนะครับ ข้อดีของเขาก็คือ ทนนะครับ ทนแล้วก็ แรงดันที่จ่ายออกมาเนี่ย output ที่จ่ายออกมาเนี่ยจะมีความเสถียรนะครับ ใช้งานหนักๆได้นะครับ ตัวนี้ขนาด output อยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดู โอเค ตอนนี้ แบตถูกดึงไปนะครับ ก็ อยู่ที่ 91% นะฮะ กดดูอันนี้เป็น output ตอนนี้โหลดอยู่ที่ 7% นะครับ โอเคสำหรับการใช้งานการต่อไปใช้งาน ที่ช่อง AC output นะครับก็ไม่ควรใช้งานเกิน 80% ของตัว พิกัดของตัวเครื่องนะครับเช่นตัวนี้ 1,000 วัตต์เพื่อนๆก็ควรจะต่อไม่เกินที่ 800 วัตต์นะครับ ครับก็กระแสที่ถูกดึงไปนะครับจาก AC จาก DC นะครับจากแหล่งจ่าย DC ก็อยู่ที่ 9 แอมป์กว่าๆนะครับ ก็อันนี้เป็นการทดสอบเฉยๆนะครับส่วนการใช้งานจริงเนี่ยนดิวก็จะเอาไปต่อพวก เราเตอร์แล้วก็พวกกล้องวงจรปิดนะครับซึ่งกินกระแสไฟไม่มากนะครับ ก็สำหรับพัดลมที่ใช้ทดลองเนี่ยเป็นพัดลมอุตสาหกรรมนะครับซึ่งเขาก็จะตัวใหญ่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็การกินไฟก็เยอะ ตามตัวเขานะครับ ก็นำมาทดสอบให้ดูกันนะครับว่า มันรันได้ไหม ซึ่งก็ไม่เป็นปัญหานะครับ ใช้งานได้สบายๆอยู่แล้วนะครับก็ตามที่ตัวเครื่องระบุไว้นะครับโหลดอยู่ที่แค่ 6% นะครับเราก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายนะครับ สำหรับการทำงานของตัวเครื่องนะครับ ก็ถ้าอุณหภูมิยังไม่ถึง 45 องศานะครับตัวเครื่องเขาก็จะ พัดลมก็จะทำงานแบบเบาๆนะครับเมื่อใดก็ตามที่ตัวเครื่องเนี่ย มีอุณหภูมิสูงตั้งแต่ 45 องศาขึ้นไปนะครับพัดลมเขาก็จะ หมุนไปที่อีก step หนึ่งนะครับเพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองที่เบอร์ 2 กันบ้างนะครับ ก็จะสังเกต เสียงพัดลมก็จะ แรงขึ้นนะฮะ มาดูที่กระแสกันบ้างนะครับ กระแสที่ดึงออกจาก DC ก็ยังอยู่ที่ประมาณ 9.6 แอมป์ 9.7 นะครับแล้วก็โหลด นิ่งๆเลยนะครับก็อยู่ที่ 7% มาลองที่เบอร์ 3 กันบ้าง เบอร์ 3 ก็จะแรงสุดเลยนะครับ ก็ โหลดก็อยู่ที่ประมาณ 10% นะครับ กระแสที่ถูกดึงออกจากแบตเตอรี่ อยู่ที่ 11 แอมป์นะครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับเสียงมันดังนะครับ โอเค ตอนนี้โหลด นิ่งไปแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ 0% นะฮะ ครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ต้องการที่จะเลือกใช้ อินเวอร์เตอร์นะครับ เพื่อใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ ก็พิจารณาจาก โหลดที่เราต้องการใช้นะครับ ว่ามีความจำเป็นต้อง ใช้งานมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ที่เลือกใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับ มันเป็น อินเวอร์เตอร์ เพียวซายเวฟ นะครับ กระแสก็จะนิ่งกว่าพวก Modify นะครับ ก็คือกระแสเหมือนแรงดันไฟฟ้าเนี่ยจะเหมือนไฟบ้านเลยนะครับ อีกอย่างก็เป็น เมื่อหม้อแปลงทอรอยด้วยนะครับ หม้อแปลงทอรอยก็ ข้อดีก็คือว่าทนนะครับ เปิดใช้งานรันต่อเนื่องได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็ แรงดันไฟฟ้าเขาก็จะนิ่งนะครับ โอเค สำหรับการใช้งานคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ทดสอบกันให้ดูแล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่ค่อยมีใครรีวิวนะครับ เพราะว่ามันเป็น ระบบ 12 โวลต์นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้กันที่ 24 โวลต์นะครับ ก็ตัวนี้นดิวซื้อมาเพื่อ พอดีแบตที่บ้านมันเป็น 12 โวลต์เยอะนะครับ ก็เลยไม่อยากเพิ่มต้นทุนอะไรเท่าไหร่นะครับ ค่อยๆศึกษาไปนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าติดตั้งลงระบบเต็มร้อยเมื่อไหร่ก็จะมารีวิวดูให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ร่วมกับพวก ATS นะครับ สวิตช์ สลับแหล่งจ่ายอัตโนมัตินะครับ จะเป็นยังไงโปรดคอยติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ ก็นะดิวก็ขอตัวไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบให้กดไลค์ ใช่ให้กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม